สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มะเหมี่ยวอีกครั้งนะคะ ในเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้หัวข้อคือกักตัวอย่างไรไม่ให้ขาดสารอาหารนะคะ พระเอกของเราวันนี้ก็คือ Microgreen ค่ะ รู้ไหมคะว่า Microgreen คืออะไร Microgreen ของเราก็คือต้นอ่อนของพืชค่ะ เป็นการนำเมล็ดพืชผักหรือสมุนไพรชนิดต่างๆ มาเพาะเป็นเวลา 7-14 วันนะคะ ก็สามารถเก็บมารับประทานได้ค่ะ อีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง พืชที่นิยมนำมาผลิตเป็น Microgreen ก็จะมีทานตะวัน ผักบุ้ง คะน้า ถั่วลันเตาโขมแดง เครส ร็อกเก็ตสลัด และกระเพราเป็นต้นนะคะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดนั้นก็จะมีกลิ่นสีและรสชาติที่พิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันไปนะคะ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย มีวิตามินต่างๆ และสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าผักประเภทเดียวกันที่โตเต็มวัย เรียกได้ว่าต้นจิ๋วแต่แจ๋วสมชื่อเลยใช่ไหมคะ บางชนิดสามารถเพาะเมล็ดได้โดยไม่ใช้ดิน จัดการดูแลง่าย และประหยัดพื้นที่ในการปลูกอีกด้วยนะคะ วันนี้พี่มะเหมี่ยวก็ยกตัวอย่างมา 2 ชนิดนะคะ คือผักชีค่ะ ผักชีของเราเนี่ยก็จะมีเบต้าแคโรทีนนะคะ ส่วนกะหล่ำปีม่วงเนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกวิตามิน E วิตามิน C และวิตามิน K นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าระหว่าง Microgreen กับผักโตเต็มวัยเนี่ย Microgreen ก็จะมีประโยชน์มากกว่าผักโตเต็มวัยอยู่พอสมควรนะคะ เห็นไหมคะว่า Microgreen ของเราเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ